สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ มือใหม่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละคังเบอร์สองนะคะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ ยี่สิบแปด เซนค่ะ แล้วทำการนะคะตัดปลายแหลมนะคะ ลักษณะนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราจะจับปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้เสมอกันนะคะ แบบนี้นะ แล้วพับลงมาค่ะ สิบ เซนนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ พับลงมา สิบ เซนนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตรงจุดที่เราพับนะคะ เราจะบีบเขาให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้นะ บีบให้เป็นรอยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะวางนะคะ สามเส้นไว้ก่อนนะคะ ถือเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ ในลักษณะนี้ โดยที่ให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เราจะมาทำฐานสี่กันนะคะเพื่อนๆ เส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สามค่ะ เราจะลอดจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะลอดผ่านช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ มาด้านหน้าในลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วทำการนะคะ ดึงปลายของเส้นที่สามนะ ลอดออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราจะดันริบบิ้นเส้นที่สี่กลับเข้าไปให้ชิดเลยนะคะ แบบนี้นะ พร้อมกับดึงเส้นที่หนึ่งลงมาค่ะ แล้วดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาเหรียญบาทมาวางค่ะ แล้วทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่มุมนะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวา พับมาทางด้านซ้ายค่ะ ด้านล่าง พับขึ้นด้านบนค่ะ ด้านซ้าย พับมาทางด้านขวาค่ะ สุดท้ายนะคะ ด้านบนนะคะ เราจะพับมานะคะ แล้วมาสอดณจุดนี้นะคะ เพื่อทำการล็อกเหรียญนะคะ สอดตรงนี้นะคะ แล้วดึงค่ะ แล้วบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านค่ะ แล้วจะทำการเก็บปลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเก็บสอดปลายเส้นสั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ บีบนิดนึงให้กระชับนะคะ หมุนมาทางซ้าย เส้นสั้นด้านบน พับสอดเก็บค่ะ แล้วทำการบีบตรงสันนิดหน่อยนะคะให้เป็นให้ให้กระชับนะคะ หมุนนะคะ เส้นสั้นด้านบนค่ะพับสอดเก็บค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายนะคะ พับสอดเก็บเลยค่ะ แล้วบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราจะพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เรานะคะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะเพื่อนๆเราจะใช้ริบบิ้นด้านบน พับลงมาค่ะแล้วบีบนิดนึงแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพับมาทางด้านขวาให้เขาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมค่ะ กรีดให้เป็นรอยนะคะแบบนี้นะ แล้วเรานะคะจะจับริบบิ้นเขาตั้งขึ้นมาค่ะ ตั้งขึ้นมาลักษณะนี้ใช้นิ้วชี้ประคองไว้ด้านหลังได้นะคะแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเราจะรูดปลายริบบิ้นนะคะพลิกปลายลงมาด้านหน้าแบบนี้นะเราจะจับพลิกปลายลงมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วค่อยๆนะคะนำปลายนะคะมาสอดด้านข้างตรงนี้นะคะ เราจะนำปลายเข้ามาสอดด้านข้างตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นจะเป็นแบบนี้นะคะไขว้แบบนี้นะ เอาใหม่นะคะเพื่อนๆริบบิ้นด้านบนเราจะพับลงมานะคะแล้วบิดให้เป็นรอยนิดนึง เสร็จแล้วพับมาทางด้านขวาในลักษณะสามเหลี่ยมนะคะกรีดตรงสามเหลี่ยมให้เป็นรอยค่ะ หลังจากนั้นเราจะจับริบบิ้นตั้งขึ้นมาลักษณะนี้นะคะใช้นิ้วชี้ประคองไว้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆลูดมาทางปลายนะคะ แล้วพับริบบิ้นลงด้านหน้า แบบนี้นะคะ จับอย่างนี้แล้วพับลงมาด้านหน้าแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะพลิกริบบิ้นกลับด้าน กลับด้านแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านแล้ว ค่อยๆนะคะนำปลายมาสอดด้านข้างค่ะ ค่อยๆนำปลายนะคะมาสอดด้านข้างแบบนี้นะคะ ริบบิ้นนะคะที่ออกมาจะเป็นลักษณะไขว้กันแบบนี้นะคะ แล้วทำการดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เราจะใช้นิ้วชี้นะคะช่วยประคองเขานะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะจุดนี้จะเป็นปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะหมุนมาทางซ้ายค่ะทำเส้นต่อมานะคะ ริบบิ้นด้านบนพับลงมาด้านล่างกดให้เป็นรอยค่ะ พับมาทางด้านขวาในลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะกรีดให้เป็นรอยด้วยนะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ แล้วนำมือค่อยๆลูดมาทางปลายพับปลายริบบิ้นลงมาด้านหน้าลักษณะนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นกลับด้านค่ะ แล้วค่อยๆนำปลายมาสอด ด้านข้างนะคะแบบนี้นะ เอาใหม่นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ริบบิ้นด้านบนพับลงมาค่ะบีบเล็กน้อย พับมาทางขวาเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะแล้วกรีดให้เป็นรอยนะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะจับริบบิ้นตั้งขึ้นค่ะใช้นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นเราจะรูดนะคะ แล้วพับลงมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะพับริบบิ้นลงมาด้านหน้าเลยแบบนี้นะ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วค่อยๆนำปลายนะคะมาสอดด้านข้างค่ะ แบบนี้นะ ดึงเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะใช้นิ้วชี้นะคะช่วยสไลด์ริบบิ้นให้เขาเลื่อนตามนะคะ แบบนี้นะคะจะออกมาแปดแบบนี้นะ หมุนนะคะ กลีบที่สามนะคะเพื่อนๆริบบิ้นด้านบน พับลงมาด้านหน้า แล้วกดให้เป็นรอยค่ะ พับริบบิ้นมาทางด้านขวาในลักษณะสามเหลี่ยม กรีดให้เป็นรอยนิดนึงนะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจับริบบิ้นตั้งขึ้นใช้นิ้วชี้ประคองไว้ค่ะ แล้วค่อยๆนำปลายริบบิ้นนะคะพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะพับริบบิ้นมาด้านหน้า เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นกลับด้านค่ะแบบนี้นะ แล้วค่อยๆนำปลายนะคะมาสอดด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะพามาสอดด้านข้างเลยนะคะริบบิ้นออกมาตรงกลางตรงนี้นะ แล้วทำการค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะช่วยประคองนะคะให้เขาสไลด์มาเรื่อยๆนะ แบบนี้นะคะใช้นิ้วชี้ค่อยๆประคองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หมุนนะคะ เส้นที่สี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะริบบิ้นจะมีอยู่สองเส้นนะคะเราจะเก็บด้านบนนี้พับลงมานะคะพับเก็บลงมาไว้ก่อนนะ ใช้เส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพับลงมาค่ะแล้วกดบีบนิดนึง แล้วพับมาทางด้านขวาค่ะในรูปของสามเหลี่ยมนะคะกรีดให้เป็นรอยนะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะตั้งริบบิ้นขึ้นมาค่ะใช้นิ้วชี้ประคองไว้แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราจะพับลงมาด้านหน้าค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วทำการพลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็มาสอดด้านข้างนะคะนำปลายริบบิ้นมาสอดด้านข้างเลยค่ะแบบนี้นะ แล้วดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะสไลด์ช่วยเขานะคะค่อยแบบนี้นะคะค่อยๆสไลด์ช่วยได้นะคะ แบบนี้ค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราจะได้ริบบิ้นออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะจะมีกลีบด้านล่างอยู่สี่กลีบนะคะแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ด้านซ้ายก่อนนะคะ โดยที่เราจะเอาเส้นขวา กับเส้นบนมาพักเก็บไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเราจะมาทำกลีบด้านในกันนะคะเกสรด้านในตรงโค้งๆตรงนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้ายพับมาทางด้านขวาแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะยกเขาอย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องบิดนะคะพาดมาแล้วยกขึ้นแล้วสอดค่ะ ตรงนี้เลยนะคะจุดนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านซ้าย พาดมาทางด้านขวา จับยกขึ้นลักษณะนี้ไม่บิดนะคะแล้วสอดค่ะ ปลายริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจะออกมาทางด้านล่างนะคะแล้วค่อยๆดึงค่ะ เราจะดึงแค่พอกระชับก่อนนะคะแบบนี้นะจะได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบรูปนี้นะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นด้านขวากับริบบิ้นด้านบนเราพับเก็บไว้ก่อนนะเราจะเหลือริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ จับพาดมาทางด้านขวา จับพาดมาทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วยกขึ้นเลยค่ะไม่บิดนะคะจับแค่นี้แล้วยกขึ้นมาเลยนะคะ แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ สองจุดละสองกลีบแล้วนะคะ หมุนมาทางซ้ายนะคะริบบิ้นด้านบนนะคะพับเก็บไว้ก่อนนะเราจะใช้ทางด้านซ้าย จับริบบิ้นมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ แล้วยกเขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะ แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นจะออกมาตรงนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ เรายังดึงแค่พอกระชับก่อนนะคะ หมุนทางซ้ายค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ แล้วยกขึ้น แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นออกมาทางด้านล่างนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาทำการดึงตรงกลีบเกสรตรงกลางให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ก็ค่อยๆดึงนะคะ ทีละน้อยนะคะ แล้วก็หมุนไปด้วยนะคะ ดึงไปหมุนไปนะคะ ให้เขาดูแล้วให้เสมอกันค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราจะพลิกกลับด้านค่ะ แล้วทำการนะคะ เก็บปลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะพับเก็บปลายค่ะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ พับสอดเก็บค่ะ พอสอดแล้วเราจะทำการบีบตรงสันนะคะ เพื่อให้เกิดความกระชับนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ พับสอดเก็บเลยค่ะ และบีบตรงสันนิดนึงค่ะ หมุนทางซ้ายค่ะ เส้นทางขวานะคะ พับสอดเก็บเลยค่ะ เสร็จแล้วบีบตรงสันไว้นิดนึง ล็อกเขานะคะ ไม่ให้ริบบิ้นเลื่อนออกนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับสอดเก็บค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราพับสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนะคะ ตัดนะคะ ตัดริบบิ้น จะมีสองเส้นนะคะ มีเส้นสั้นด้านล่างด้วยนะ เวลาตัดนะคะ ตัดพร้อมกันสองเส้นเลยค่ะ แต่ระวังนะคะ จะโดนกลีบด้านล่างนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ ใช้ความระมัดระวังนะคะ ตัดทั้งสี่มุมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้นะคะ ริบบิ้นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่นะคะ เพื่อนๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยนะ อันนี้ด้านหลังค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆ นี่ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ